เรื่องรักเกิดที่ห้องฉุกเฉิน หมอภาคิน ศัลยแพทย์หนุ่มหน้าตาดีสุขุม มุ่งมั่นในงาน มักเก็บความรู้สึกไว้ในใจ พยาบาลอิงฟ้า พยาบาลสาวหัวใจอ่อนโยน ร่าเริง เข้มแข็งอุทิศตนให้กับคนไข้เสมอ ตอนจุดเริ่มต้นในห้องฉุกเฉิน เสียงไซเรนดังลั่น พร้อมกับประตูห้องฉุกเฉินที่เปิดออก อิงฟ้าวิ่งมารับเคสผู้ป่วยอุบัติเหตุรายใหม่ ขณะเดียวกันหมอภาคินก็เข้ามาพร้อมทีมแพทย์ อิงฟ้ายิ้มบางๆ พร้อมกล่าวว่า วันนี้ดูจะหนักเหมือนเดิมนะคะคุณหมอ หมอภาคินพยักหน้า แล้วกล่าวว่า อืม แต่ถ้ามีคุณอยู่ตรงนี้ ผมคงอุ่นใจขึ้นเยอะ ทีมหมอและพยาบาลหายเข้าไปในห้องฉุกเฉินนานกว่าสี่ชั่วโมง ผลการรักษาผ่านไปได้ด้วยดี คนไข้พ้นขีดอันตราย ตอนความห่วงใยที่มีมากกว่าแค่เพื่อนร่วมงาน เห็นคุณยังไม่ได้กินอะไรเลย ผมซื้อข้าวมาเผื่อครับ หมอภาคินกล่าวอย่างยิ้มยิ้ม พร้อมกับส่งกล่องข้าวให้ อิงฟ้ายิ้มตาเป็นประกาย พร้อมกล่าวว่าคุณหมอใจดีเกินไปแล้วนะคะ เดี๋ยวฉันจะติดใจ หมอภาคินอมยิ้ม แล้วกล่าวว่าผมคงไม่ว่าอะไร ถ้าคุณจะติดใจผม ผมพูดจริงนะครับ ทั้งสองมีความรู้สึกที่ดีต่อกัน และได้ร่วมงานกันอีกหลายเคส จึงทำให้ทั้งคู่ใกล้ชิดและสนิทสนมกันมากขึ้น ตอนวันที่หัวใจเต้นแรงเกินเคสฉุกเฉิน วันหยุดทั้งคู่บังเอิญมาเยี่ยมคนไข้เด็กพร้อมกันที่โรงพยาบาล เด็กน้อยถามเสียงใสว่า พี่หมอชอบพี่พยาบาลหรือเปล่าคะ หมอภาคินหันไปสบตาอิงฟ้า แล้วกล่าวว่า ถ้าพี่ตอบว่าชอบพี่พยาบาลจะว่ายังไง อิงฟ้าหน้าแดง แล้วตอบกลับว่า คงต้องพิจารณาเคสนี้อย่างละเอียดแล้วล่ะค่ะ เด็กหญิงหัวเราะชอบใจ ตอนวันที่หัวใจเจ็บยิ่งกว่าคนไข้ ข่าวลือในโรงพยาบาลแพร่สะพัดว่าอิงฟ้าจะย้ายไปต่างจังหวัด หมอภาคินหน้าเคร่ง พูดกับเธอหน้าห้องพัก คุณจะไปจริงๆหรอ คุณรู้ไหม ถ้าคุณไปผมคงไม่เหลือใคร ให้ใจเต้นแรงอีกแล้ว ภาคินกล่าวด้วยวาจาเศร้าหมอง ฉันก็ไม่อยากไปหรอกค่ะ แต่คุณแม่ป่วย ฉันต้องกลับไปดูแลท่านค่ะ อิงฟ้ากล่าวน้ำตาคลอ ตอนคำสารภาพในงานเลี้ยงอำลา คืนสุดท้ายก่อนอิงฟ้าย้ายออก หมอภาคินยื่นกล่องของขวัญให้เธอเป็นเข็มกลัดรูปหัวใจ พร้อมกล่าวว่า หัวใจของผมฝากไว้กับคุณ อิงฟ้ายิ้มทั้งน้ำตา พร้อมตอบกลับว่า ฉันจะกลับมาถ้าหัวใจของคุณยังรออยู่ที่เดิม ตอนการกลับมาพร้อมหัวใจดวงเดิม หกเดือนผ่านไป อิงฟ้ากลับมาโดยไม่บอกใคร เดินเข้าโรงพยาบาลพร้อมหัวใจที่เต้นแรง เธอเปิดประตูห้องพักแพทย์ หมอภาคินหันกลับมาเจอเธอ นิ่งไปครู่หนึ่ง แล้วเดินเข้ามากอดแน่น หมอภาคินเสียงสั่น พร้อมกล่าวว่า คุณกลับมาแล้ว หัวใจของผมยังอยู่ที่คุณเสมอ อิงฟ้าตอบกลับทันที และตอนนี้ฉันก็เอาหัวใจของฉันกลับมาฝากคุณด้วยค่ะ ทั้งสองตกลงสร้างครอบครัวด้วยกันอย่างมีความสุขตลอดไป จบลงแล้วนะคะ รักเกิดที่ห้องฉุกเฉิน เป็นอย่างไรบ้างคะ สนุกไหมคะ ตรงกับความรักของท่านผู้ชมบ้างไหมคะ ยังไงฝากคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ ทางตุ๊กตาสร้างสุข หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับความรักของทุกคน ไม่มากก็น้อย ขอบคุณมากที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ